สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พามาชมนะครับ หางลากนะครับ เทรลเลอร์นะครับ ต้องการขายนะครับจะปล่อยออกนะครับในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยๆครับเหล็กใหญ่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ เพิ่งถอดออกจากรถนะครับสิบล้อนะครับลากนะครับ ต้องการปล่อยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับเป็น ระบบ ยกขึ้นแบบไฮดรอลิก นะครับผม มาดูครับดูไฮดรอลิกกันนะครับ นะครับ นี่ก็ให้ครับ ให้ครบชุดครับ ทั้งหมดเลยครับในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ไม่แพงครับราคานี้ใช้งานได้ปกติครับ ครับผม ดูปั๊มนะครับ เท้าช้างครับให้ครับสองข้าง ปั๊มครับ ครับตัวปั่นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ครับผม ท่านใดนะครับสนใจนะครับที่มองหาอยู่นะครับ นะครับ สนใจบันไดนะครับเอาไปไว้ใช้งานนะครับขึ้นรถเกี่ยวครับ ขึ้นแมคโครนะครับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับขึ้นได้ครับสามารถขึ้นได้ ก็บันไดครับสภาพพร้อมใช้นะครับสวยๆนะครับ โทรมาเลยครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง นะครับ บันไดสวยๆนะครับพร้อมใช้ ครับผม ติดต่อมาได้ครับ สวยครับสวย ครับ ขึ้นได้สบายครับ สำหรับความยาวนะครับสามเมตรหกสิบนะครับ กว้างสองเมตรครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ กำลังหาอยู่ก็ติดต่อผมเลยเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ได้บอกไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับ